มาเป็นเพื่อนกับกุ๋งกิ๋ง กด subscribe ติดตามช่องกุ๋งกิ๋งกันนะคะ เพราะการผสมผสานความคิด วัฒนธรรม และความรู้ดั้งเดิมที่มาจากหลายเชื้อชาติ จึงหล่อหลอมให้เราเป็นไทยในแบบทุกวันนี้ วันนี้กุ๋งกิ๋งจะพาทุกคนมาสนุกกับถอดรหัสไทย นิทรรศการผู้ใหญ่ที่เด็กๆดูก็เข้าใจได้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้กุ๋งกิ๋งได้ออกมาเที่ยวนอกบ้าน ได้มาสนุกกับการทำกิจกรรมใหม่ๆที่นี่ มิวเซียมสยาม ที่นี่มีนิทรรศการแสนสนุกที่เราจะได้เรียนรู้ความเป็นไทยด้วยกันค่ะ จะเพลิดเพลินแค่ไหน และจะมีอะไรให้เราเล่นบ้าง ตามกุ๋งกิ๋งเข้าไปดูกันเลย ว้าว น่าตื่นเต้นจังเลยค่ะ ที่มิวเซียมสยามมีนิทรรศการให้เราได้ดูหลายห้องเลยค่ะ ทุกห้องมีเรื่องราวและก็มีสิ่งของเครื่องใช้ให้เราได้เข้าไปดู ไปอ่าน ไปเล่นได้ด้วย โดยเฉพาะห้องที่กุ๋งกิ๋งจะพาเพื่อนๆไป เป็นห้องที่สนุกสนานมากเป็นพิเศษเลยค่ะ เหมาะสำหรับเด็กๆอย่างพวกเราด้วยนะ เรียกได้ว่าทั้งสนุกและก็ได้รับความรู้แบบไม่น่าเบื่อกันเลย ห้องไทยโอลี่ ไทยคิด ไทยทำ ไทยขำ ไทยบูชา ห้องนี้รวบรวมของที่เราคุ้นเคยค่ะ ของที่อยู่ในห้องนี้เป็นของธรรมดาที่เราอาจมองผ่านไปไม่เห็นค่า ถึงแม้จะเป็นของธรรมดา แต่พอนำมาจัดรวมกันแล้วน่าสนใจมากๆเลยค่ะ ดูสิคะ อันนี้กุ๋งกิ๋งเคยเห็นนะ นี่ด้วย นี่ก็ด้วยค่ะโอ้ ห้องไทยวิทยา เป็นห้องเรียนจำลองตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบันค่ะ เด็กๆเรียนแบบเรียนดรุณศึกษา ไม่ใช่เรนูปัญญา หรือมานะมานีแบบสมัยก่อน ห้องนี้สนุกมากๆเลยนะคะ มีชุดนักเรียนให้ทุกคนได้ใส่ ได้นั่งถ่ายรูปกับห้องเรียนในแต่ละยุคสมัยด้วยนะ หิวหรือยังคะ เราไปแวะเข้าห้องไทยชิมกันดีกว่า ห้องนี้มีการใช้เทคโนโลยีฉายแอนิเมชันลงบนจานข้าวด้วยนะคะ นี่ แค่หยิบจานมาวางตรงนี้ แล้วเพื่อนๆก็จะเห็นอาหารที่อยู่บนจาน และก็ทราบถึงที่มาว่าอาหารจานนี้มาจากไหน และก็มีเกร็ดน่ารู้อะไรบ้าง เราไปลองเล่นกันนะคะ ห้องไทยประเพณี ห้องนี้เขามีความลับอยู่ในกล่องค่ะ <laughs> มีเกมให้เล่น มีของให้ขยับหรือจับใส่ถ่ายรูปก็ได้ ห้องนี้สนุกถูกใจทุกคนแน่นอน แต่ละเกมที่เล่นจะทำให้เราได้เรียนรู้ถึงประเพณีไทย เทศกาลของไทย และก็มารยาทของคนไทยได้ดีเลยเลยค่ะ ก่อนกลับบ้าน เราไปถ่ายรูปที่ห้องไทยแชะกันนะคะ ห้องนี้เป็นสตูดิโอถ่ายรูป เพื่อนๆเลือกชุด เลือกเครื่องประดับ เลือกฉาก อยากเข้าไปอยู่ในยุคสมัยใด ก็จัดได้ตามใจเลยล่ะค่ะ สนุกมากๆจริงๆ ถึงแม้จะเป็นเรื่องราวของไทย แต่ก็ทำให้เด็กๆอย่างกุ๋งกิ๋งสนุกมากๆเลยล่ะค่ะ ถอดรหัสไทย เป็นนิทรรศการที่ทุกคนจะได้เรียนรู้คู่ความสนุก นอกจากห้องต่างๆที่กุ๋งกิ๋งได้แนะนำเพื่อนๆไปแล้ว ที่นี่ยังมีอีกเก้าห้องให้ทุกคนได้เดินดูนะคะ มิวเซียมสยามอยู่ที่ถนนสนามชัย กรุงเทพมหานคร เปิดทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์ เวลา สิบโมงเช้าถึง หกโมงเย็นค่ะ ถ้ามาเที่ยวในวันหยุดนักขัตฤกษ์ไม่เสียค่าเข้าชมนะคะ วันนี้กุ๋งกิ๋งสนุกและก็มีความสุขมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆล่ะคะสนุกไหมเอ่ย <laughs> สัปดาห์หน้ากุ๋งกิ๋งจะชวนทุกคนไปทำอะไรสนุกๆอีก ต้องติดตามในรายการ วันแสนสนุกของกุ๋งกิ๋ง ทางช่องกุ๋งกิ๋งแฮปปี้เวิลด์เวลา สี่โมงเย็นสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ กดติดตามช่องของกุ๋งกิ๋งด้วยนะคะ